สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับกิจกรรมเขียนตามคำบอกชุดที่ 18 นะครับ ชุดคำที่ 18 กันแล้วโอ้โหผ่านมาเร็วกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่เสียเวลาครับ เรามาเริ่มกันที่คำที่ 1 เลยคำแรกคือคำว่า กะลา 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 คำที่สองคือคำว่า ถุง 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 คำที่สามครับคำว่า แถว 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 คำที่สี่ครับ คำว่า ทำเล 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 คำที่ห้าครับนักเรียน คำที่ห้าครับ คำว่า ที่ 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 คำที่หกครับ คำที่หกครับคำว่า เติม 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 คำที่เจ็ดคำว่า ตอน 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 คำที่แปดครับคำว่าถ้า ถ้าตัวนี้มันแปลว่าถ้าหากฉันโตขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับ คำที่เก้าครับ คำว่า ถาง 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 และสุดท้ายครับคำที่10ครับคือคำว่า ตาม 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 รอบนี้อาจจะดูเร็วไปสักนิดนึงนะครับ แต่ครูเชื่อว่าเรามีประสบการณ์จากการเขียนทั้ง 17 ครั้งแล้วนะครับ เราก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ปกครองนะครับ คุณครูที่ช่วยครูในการ บอกให้เด็กๆ stop คลิปหรือหยุดคลิปนะฮะเอาละครับ และนี่คือเฉลยของทั้ง 10 คำในชุดที่ 18 ครับ นักเรียนดูเฉลยกันแล้วเป็นยังไงบ้างถูกกันกี่คำเอ่ย อย่าลืมตรวจสอบคำที่ถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ครูขอตัวลาแล้วจนกว่าจะพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับ